1 2แล้ว ปั๊บปั๊บเตะ เอามาก็ถีบข้างหลังจะเลย โอเค
ระหว่างที่เตรียมตัวเมื่อกี้โค้ชนายบอกว่าผมบอกให้3เลย สวัสดีครับผมวันนี้จับถ่ายมาอยู่ที่นี่ฮะเฮ้ยหลบ
อันบนดิ
My mate เน่
ได้ข่าวว่าที่นี่เขามีนักสู้เยอะครั้งแรกก็ Idol Fight Season 1มีแชมป์อยู่ที่1คน
จะบอกว่าหนึ่งคนได้ไงสองคนดิ
นี่พูดไม่รู้เรื่องเอาสักยกไหม
ก็เห็นหน้าไปที่เรียบร้อยนะครับ
อ่า
ใครเขาต่อยน้องเรา
ใช่และครั้งนี้ได้ข่าวว่าจะมีอีกคนหนึ่งกำเนิดขึ้นมาใหม่เขาจะใช้แม่ไม้มวยไทยในการชก Idol Fight Season 2ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าเนี่ยมวยไทยของเขาจะแน่สักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตะโกนเลยตะโกนเลยเราต้อง
โค้ชนายใช่ไหมเราอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเอาไม่เก๋าเหรอ
มาหาเขาเฉยๆอยากให้เขาสอน
เอ้าแล้วบอกจะต่อย
เมื่อกี้ไม่ได้บอกนะไปดูเลยไม่ได้บอกเลยก็คือจะให้เขาสอนเดี๋ยวนี้สอนผมชกมวยหน่อย
ได้ โอเค ได้ครับได้ครับเอาเป็นมวยไทยหรือมวยสากล
มวยไทยเลย
มวยไทยครบเครื่องเลยโอเค
อยากได้หมัดเท้าเข่าศอก
ได้ได้ได้ โอเคหมัดเท้าเข่าศอกฟังดิหมัดเท้าเข่าศอก
ไม่ต้องออมมือนะ
ได้
ผมไม่ได้ลูกแง่ขนาดนั้นเอาให้เต็มที่
โอเคไป ได้ได้ ได้ได้
ผมนี่แข็งแกร่งกว่ากระสอบทรายบอกเลย เลน
เดี๋ยวเปลี่ยนให้
ถอดด้วย ถอดเสื้อด้วยดิ
โอ้ย
อับดุลเลย
ได้
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ผู้หญิงรู้จัก
รู้จัก
ผู้ชายรู้จัก
รู้จัก
คนนี้คือใคร
โค้ชนาย
เฮ้ยพี่บอยไอ้สัสตกลงนี่กี่นิ้ว
อะไร หลายนิ้ว
เฮ้ยเอาดีๆดินี่กี่นิ้ว
2 นิ้ว
มึงใส่กางเกงถูกได้ไงเนี่ยมองไม่เห็นเลย
จับเสือกเอาดิโง่เว้ย
อ๋อ โง่จริงเลยนี่กางเกงของใคร เฮ้ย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 เสือเข้าล่างเฮ้ยเอาอีก
เหนื่อยไหมร้อนไหม
โอเคมาเฮ้ยเน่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  โอเคครับก็จะมาสอนพี่บาต่อยมวยนะครับก็เดี๋ยวให้อยู่นิ่งๆก่อนคืออยู่นิ่งๆก่อนโอเคครับก็
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ใส่นวมรอเลยถนัดข้างไหนครับข้าง
ข้างๆบอกข้างๆตลกเลย
ข้างๆตลกเลยอะไรวะ
ได้ ยืนแบบผมนี่ยืนอันนี้คือมวยขวาเขาเรียกมวยขวาอุ้ยทรงดีนะทรงดีนะ
แล้วก็ตัดมาเมื่อวานนี้แหละตรงนี้
ตรงเอ
อ๋อได้ได้ได้โอเค
แล้วทรงเจ้าพ่อเป็นไงทรงเจ้าพ่อทรงหมากเป็นไง
เฮ้ย ตกใจหรือเปล่า
<laughs> พอแล้ว
อันนี้คือหมัดหน้าคือหมัดแยบใช่แยบแยบตรงมาอย่างเงี้ยโอเคไม่ใช่อยู่เนี่ยเดี๋ยวพูดว่าพอดูกันตรงหมัดหน้าคือหมัดแยบ ทำให้เขารู้ไงว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ
ถ้าเกิดเราโดนอ่ะเราจะรู้ว่าเป็นไงมันควรขึ้นมาต่อยคือต่อย ต่อยตรงๆนี่ต้องต่อยอย่างงี้ต่อย เป็นเท่าไหร่เนี่ยใช่ขาหน้าตอนต่อยขยับไปนิดนึง
ไหนขาหน้าไม่ใช่แมว
อันนี้
ไหน
ขาขวา
อันนี้อะไร ไหนขาขวา
กูไม่พูดแล้วเข้าใจป่ะขาหน้า
ขาที่อยู่ข้างหน้า
1 2
1 2
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาดู
ไม่รู้
ซ้ายขวาโอเค
โอเค
1 2
1 2
1 2
1 2
พยายามออกให้สุดหมัด1 2
1 2
ลองอันนี้นะ1 2
1 2
ไม่อย่าเอียงอย่าเอียงเอียง1 2
2
ดี1 2โอเค1 2ปั๊บดี1 2มาปั๊บดี1 2ปั๊บตอนตกการจะตกการจะตกการสูง
เหมือนรัฐบาลบอกการจะตกการจะตกเข้าใจไหม
เขาหวังดีแหละ
ปั๊บปั๊บอันนี้จังหวะหมัดได้ประมาณ2เซนอันนี้จังหวะเตะเดี๋ยวผมจะเตะให้ดูก่อนอันนี้คือเทรนเนอร์ ผิดข้างใส่ผิดข้าง
แล้วมึงไม่โบกอ่ะ
ซ้อมมาเตะเบาๆเตะเบา
แล้วทำไมข้างนี้ไม่โดนมึงก็ถือข้างเดียวก็ได้
เอ้ย
โอเคเบาๆเบา เดี๋ยวจะให้พี่บาสเตะให้ดูไปไหนกันโว้เดี๋ยวให้พี่บาสเตะคนนี้โอเคโอเคเตะเบาๆก่อนเตะเบาๆก่อนเอาเตะไปปั๊บเอามาเตะเบา ปั๊บดีดีเอามาปั๊บดีหมัดชี้หน้าหมัดพยายามชี้หน้าเขา
ข้างไหน
หมัดทางนี้
ชี้หน้านิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วชี้
ใช่เอามาเตะปั๊บดี เอ้ยเตะใช้ได้เนี่ยตอนเตะอย่าเอาไปเท้าเตะถ้าเกิดเตะเงี้ยมันไม่โดนแข้งอย่าผมเตะดูถ้าเตะดูแค่ เห็นไหมเอาเตะไปเบาๆเบาๆ เอามาเตะตรงที่ขาวเตะ เขาเนี่ยต่อย1 2ปั๊บปั๊บเตะ เฮ้ยเริ่มดีเว้ยต่อย1 2แล้วเตะปั๊บปั๊บปั๊บเตะปั๊บเอาไม้ขายืนดีๆขาสปริงขึ้นด้วยขึ้นด้วย1 2แล้ว ปั๊บปั๊บเตะ เอาไม้
จานแม่เสียงจานแม่
โอ้ยเหี้ย
โอเคอันนี้เตะดีแล้วต่อไปถีบไปตัวอย่างดู
ถือ
คือการกัดมือ
นะเดี๋ยวเอาไอ้ที่มันเป็นคาดเอวดีกว่า
โอ้คาเดียวดีกว่าคาเดียวดีกว่า
เป็นห่วงเหรอ
อันนี้ดีกว่าเยอะ
ใช่
เนี่ยไม่จุก
จุกจุก
โอเคมามันจะมีถีบ2จังหวะอันนี้คือถีบขาหน้า
โป๊ะ
ยืนดี
ถ้าเป็นสายหมัดตึกตึกโป๊ะอย่างเงี้ยเหรอ
ดีดีดู
เนี่ยโป๊ะปะล่ะ
ร้องแบบจำแม่ดิร้องแบบจำแม่
อย่างนี้ก็ดีนะหนุ่ม
จังหวะถีบนะคือหาจังหวะถีบดีนะ
โอ้ยพี่น้องครับ
เราไม่ได้ถีบแรงนะแค่ว่าเราแค่ต่อยสะโพกไปขาหน้าคือถีบมืออันนี้คือแค่ยกหลอกคู่ต่อสู้เฉย
อุ้ย
อย่าถีบขาหน้าก่อนถีบขาหน้า
มันจะไม่ค่อยแรง
ไม่ค่อยแรงก็ถีบขาหลังจะแรง โอเคอันนี้ก็จังหวะถีบ
กันให้ครบกันให้ครบ
กันให้ครบ
ใส่กันให้ครบ
อันนี้รับอะไร
รับแข้งรับแข้ง
ฮัลโหลเนี่ย
เอาไอ้เหี้ย
เตะขึ้นราวนมเลยเมื่อกี้
รับดีๆนะ
ดังกึกอ่ะ
อย่าให้พี่บาเตะ1 2แล้วก็เตะอ๋อนี่คือเฮดกัดอันนี้คือเฮดละกัดของราชา
มันไม่ใช่เกงใน
โอเคให้พี่บา
1 2
เอาตั้งเตะ โอเคอย่ายงอย่ามันจะโดนหน้า ดี1 2เร็ว1 2เตะ
เตะ
มึงบอกมาหรือบอกกู
บอกนะเขาเราก็ต้องฟังดิ
1 2
เตะ ยืนให้เขาถีบเราต้องหาจังหวะต้องหาจังหวะถ้าเกิดคู่ต่อสู้อยู่เราถอยออกปุ๊บถีบปัง
1 2ก่อนตามสเต็ปดิ1 2 1 2เตะ เตะไอ้สัส สมาธิไม่มี
ไม่มีใช่
1 2เตะ ถีบ
ดี เอาใหม่1 2
1 2เตะ ถีบ
โอเคอันนี้เริ่มได้แล้วต่อไปแทงจังหวะแทงเราไม่ใช้อันนี้แล้วคือเทรนเนอร์ที่แข็งแรงเขาจะไม่ใช้เป้าคือแทงขาหน้าเราก้าวไปแทงจึกด่าถอยต้องไม่ถอย
มึงเป็นมึงก็พูดได้ ไม่ต้องกลัว
นี่คือการแทงอ่ะอย่าลองแทง
ผมอยากลอง
เอาลองอะไรลองแทง
เบาๆก่อนดิเบาๆก่อน
ต้องล็อกได้ป่ะ
ล็อกคอ
ไม่ต้องล็อกยังไม่ถึง
มันถึงมันต้องอย่างนี้ไง
ล็อกคอ
อย่างเงี้ย
ไม่จุกแข็งแรงแทง อากาศอย่าตกคือเนี้ยตบหัวแทงเอาใหม่ดูตบหัวแทง แทงสวยเอาใหม่คือจังหวะที่ผมตบนี่เลยแทงจึกอย่างนี้เลย
ทำให้ดูก็ได้
เอาโอเค เอาใหม่ช้าๆแทง โอเคขาหน้าทีก่อน แทง โอเคอาวุธมวยครบเก็บครบแล้วเดี๋ยวแค่ศอก
เลิกไปคิด
แต่ศอกมันอันตราย ศอกไม่คือศอกมันอันตรายคือศอกมันอันตรายถ้าเกิดคนจับไม่เป็นมันจะไม่เข้าอันนี้ฟันแค่ศอกหน้า อันถ้าเกิดฟันมันต้องอยู่อย่างนี้ใช่
งั้นมันก็มีศอกงัดด้วย
มันเอาจาก สอนคน
เป็นมวย
อยากโดนศอกงัด
ศอกงัดเขาจะตั้งอยู่ตรงนี้
ใช่ไง
โอเค
เพราะศอกงัดคือเข้าขา
เขาเป็นไง โอเคได้นะก็
เอ้ยโอ้ยเอาดิ
พอแล้วรู้แล้วเนี่ย
คือว่าอาวุธศอกไม่อยากสอนเพราะว่ามันจะพลาดกันได้
อันนี้คือครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วคือต่อยเตะถีบ
เป็นนี่หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วผมก็ท้าต่อยได้แล้ว
ได้มา
ดูผมเป็นคนเรียนรู้เร็วถ้าใครอยากเห็นโค้ชนายน็อกของผมนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องจับถ่ายนะครับพร้อมแล้วไปดูกัน
ยังขายของได้อยู่
ระหว่างที่เตรียมตัวเมื่อกี้โค้ชนายบอกว่าผมบอกให้3เลยเขาจะใช้2มือ
รู้สึก
อยู่มุมก่อนดิ
เกลียดอินเทอร์เน็ตอะ
ชนะได้อะไรดีกว่าชนะได้อะไรดีกว่า
ชนะได้อะไรกันชนะได้ก่อน
1,000ถ้าผมแพ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาอย่างเริ่ม
เฮ้ยมันก็ไม่กดคนอื่นดิ ไอ้คนนายไปไหนคนนายไปไหนเนี่ย เฮ้ยดูดิแล้วมึงถอดเสื้อทำไมอ๋อเสื้อ
<laughs>
เรียบร้อย
ยอมไหมยอมไหมยอมไหม
ยอมแล้ว ยอมแล้ว
ยอมไหมยอมมายอมไม่หนึ่งคน
เอา หาย
มึงไม่โดนต่อยหน้ามึงก็ยอมหรอก
ก็กาดเข้าไปดิ จะปล่อยเขาต่อยตรงทำไมเล่า
ไหนแล้ววะ เอาต่อยแล้ว
ต้องลุมดิต้องลุมต้องลุม
เอาให้ต่อยไม่ให้ตบ
ต่อยไม่โดน
เล่นจังหวะไม่ได้จริง
ต่อย
แล้วมึงบอกไม่ถึงนาที
ไอ้เหี้ยเหนื่อย ไอ้เหี้ยเหนื่อย เหนื่อยจัดเลย
มวยไทยเลย
มวยไทยครบเครื่องเลยโอเค
อยากได้หมัดเท้าเข่าศอก
ได้ ฟังดิหมัดเท้าเข่าศอกได้
ไม่ต้องออมมือนะ ผมไม่ได้ลูกแง่ขนาดนั้นเอาให้เต็มที่
โอเคไป ได้
ผมนี่แข็งแกร่งกว่ากระสอบทรายบอกเลย
โอ้โห ดูก่อน
ไม่ต้องหารเอาไปเลย1,000
โอ้
นายเหนื่อยแล้ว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  นายเหนื่อยแล้วนายเหนื่อยแล้ว
โอเค ยอมไหม
นั่งเป็นเปรต
โอเคครับก็คลิปนี้ก็ใครชอบใจอยากให้พวกเขา เป็นไง
นั่งนี่ ยืนไม่ได้กูนึกว่าเมื่อกี้ใครปิดไฟสตู ทำไมอ่ะมันมืดหมดเลย
โอเค
ครับผม
เป็นไงคลิปนี้สนุก
สนุกดีครับ
โอเคครับก็ว่างๆก็มาบ่อยช่วงนี้ไม่มีคนมาแล้ว
ทำไมเขาไม่มา
ก็มันเล่นกันแบบนี้แหละ
ก็โดนก็เล่นแบบนี้แหละ
อ๋อก็สมควรแหละ
ถ้าคลิปหน้ามากูไม่มาโอเคไหม
คิดว่ากูจะมาแล้ว ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ
พูดดีๆดิ
ก็อย่าลืมกด Subscribe
ช่องอะไร
ให้ช่องจับถ่าย Channel แล้วก็ช่อง
โค้ชนายครับขอบคุณมากครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ทำไมโค้ชนายไม่หอบเลยวะ
อันนี้คือ 5%
นี่คือความจริงแล้วเนี่ยเขาสอนเราฟรีแต่เขาคิดเป็นค่าเจ็บตัว
อ๋อ
อันนี้คือเปอร์เซ็นต์อันนี้คือ 5% อันนี้ 10% ได้
ไอ้นี่
เสี้ยวเปอร์เซ็นต์
นับเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลย
นับเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
โอ้เป็นอะตอมของเปอร์เซ็นต์
เป็นสเปิร์มนิดเดียวเอง
ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ